สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้ยายพรสิเข้าลอนดอนเด้จ้ะ เรามาซื้อตั๋วรถไฟพี่น้อง พอดีน้องเขยเพิ่นนั่น เพิ่นจองในเน็ตแล้วเฮาก็สิมาเอาตั๋วจ้ะ เฮาก็สิใส่ชื่อลงไป ใส่เมืองลงไป ตามที่เฮาจองไว้ นี่จ้ะ เรียบร้อย ตั๋วคนละ10 ปอนด์บ่จ้ะเพิ่นว่า ปกติสิแพงกว่านี้เด้เพราะว่าเพิ่นมีตั๋วไอ้ memory card น่ะนะ เพิ่นก็เลยได้ส่วนลดจ้ะ นี่จ้ะ อ๋อตั๋วทั้งหมดก็หกคนเนาะหกคนก็60 ปอนด์10 ปอนด์คันตีเป็นเงินบ้านเฮามัน300กว่าบาทบ่ยายพรบ่แน่ใจเนาะเงินมันขึ้นๆลงๆประมาณนั้นล่ะจ้ะ300กว่าบาทต่อคน นี่จ้ะ เราจองตั๋วไปกลับนะคะ อัน ได้ตั๋วแล้วเราก็มารออีกประมาณ6 นาทีรถจะมาจ้า6 นาทีรถจะมาพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสถานีย่อยพี่น้องคนก็เลยบ่หลาย ฝั่งพู้นก็สิมาจากลอนดอน แล้วก็ไปอีกเมืองหนึ่งแล้วจ้ะ อันนี้เป็นสถานีของหมู่บ้านที่น้องสาวอยู่จ้ะเลยไปอีกสองสถานีก็เป็นจังหวัดเพิ่น อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านเล็กๆพี่น้องก็มีสถานีรถไฟก็ดีเนาะ บางหมู่บ้านก็บ่มีบางหมู่บ้านก็มีคือว่าน่ะ นี่จ้ะ บรรยากาศจะเงียบๆอากาศดีจ้ะมื้อนี้26องศาจ้า26องศาพี่น้องอากาศบ่ร้อนบ่หนาวพอดีพอดี สวีเดนน่ะหนาวหนาวอยู่นี่สบายอากาศสบายสบายไหม มาแล้วจ้ารถไฟฝั่งตรงข้ามมาแล้ว อันนี้เขาก็จะไปอีกเมืองหนึ่งค่ะเขาเขียนอะไรออกฟอร์ด ไปเมืองที่น้องสาวร้านน้องสาวอยู่น้องสาวเฮ็ดงานอยู่ เมืองออกฟอร์ดพู้นล่ะแถวท่าเรือแหมจ้ะ ไปแล้วคันนี้ไป
คนละกาดซื่อๆมันก็เป็นการรถไฟ
อืม
คนละอันกับองศา เจ้าว่าบ้านเจ้า ไม่
เออบ้านอยู่บ้านใหม่เด้โอ้อยู่อั่นสวีเดนใหม่ มาแล้วค่ะใช่ล่ะ We are going to London.
Yes,
อะ ค่ะ
คน
Yeah. Sit. Sit. Yeah, sit here.
อย่าไปนั่งนั่งไปมาเขามานั่ง Apple, can I see? Oh, you want to sit with your brother?
Who's got the coffee? Who's got the bag?
Oh, Albert.
Albert. Oh!
Come here, bird. Albert, come here. No, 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 no.
How long time train?
1 hour 20 minutes. Hour and 20 minutes.
ไปละจ้า รถไฟเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วนะคะ เฮาก็สิ ซุมผู้ชายเพิ่นก็สินั่งเล่นเกมไปนำพี่น้อง เพิ่นเอาคาร์ดมาเพิ่นก็สิเล่นเกมไปนำ พวกเฮาก็นั่งเบิ่งวิวไปนี่ล่ะค่ะ วิวข้างทางคือทางบ้านเฮาเลยพี่น้อง <laughs> เหมือนบ้านเราเลย รถเมล์ก็เบิ่งเบาะเก่าๆแล้วล่ะพี่น้อง รถไฟแหมบ่แม่นรถเมล์ เนี่ยจ้ะ คุณผู้ชายทั้งหลายเพิ่นก็พากันเล่นเกมแล้วบัดนี้ เล่นเกมกันนะคะ
The age of
ก็เล่นเกมกัน
Just the top one, just this one. Not any other one, no, no, no.
ใช้เวลาเดินทางชั่วโมง
This one, he looks all of them and he
ประมาณชั่วโมงนี่ล่ะ 40 ถึงชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะอันเนี้ย
Your dinosaur,
ก็สิพากันเล่น
He very, this one, they very heavy, so that's good one, yeah. He's quite high, isn't he? Age, quite good.
The next
ป่าเนาะ
weight,
เอาป้า
8,000.
มันรถถนนนี่รถไฟมันเขาเฮ็ดต่ำนี่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิขึ้น เดี๋ยวในเมืองมัน
Yep, you won, yeah, you won.
ไปได้เขาถึงรถเขามันจะ
เดินทางเข้าลอนดอนกัน
80,000.
จ้า
80,000? No, wow, a Brachiosaurus.
ใช่เป็นเล่น
Wow, 250.
ไปได้แต้มหลายกว่าหมู่ ตอนนี้เขาก็มาถึงลอนดอนแล้วพี่น้องค่ะ ถึงเราได้เขตลอนดอนแล้วจ้ะ โอ้ตึกริมทางรถไฟ ตึกริมทางรถไฟก็คล้ายๆอันทางบ้านเฮาเนาะพี่น้อง โอ้ ถึงแล้วนะจ๊ะ เข้าสถานีแล้วจ้ะ จะเข้าสถานีแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะ บรรยากาศ โอ้ อันนั้นสะพานอะไรนั่นนะ เข้ามาแล้ว ถึงลอนดอนแล้วจ้า ยายพรเคยยื่นขอวีซ่ามาลอนดอนพี่น้อง เมื่อ 10 ปีที่แล้วเนาะ แต่บ่ผ่าน เพราะว่าเขาย้านเฮามาแล้วบ่กลับแหม สิมาเยี่ยมน้องสาวนี่ล่ะ ตอนนั้นน้องสาว แต่วีซ่าอังกฤษนี่เขาสิแบบขั้นต่ำเนาะ วีซ่าท่องเที่ยวนี่คือ 6 เดือน นั่นแหละ เขาย้านเฮามาแล้วบ่กลับ เขาก็เลยบ่ให้ พอดีมาอยู่สวีเดนก็ได้เป็นพาสสวีเดน แล้วก็เลยง่ายแหมจ้ะ ข้ามมานี่ก็คือบ่ได้ขอวีซ่าหยังเลยจ้ะ ก็เลยได้โอกาสก็เลยมาเที่ยวจ้ะ ใช้เวลาเดินทางจากสวีเดนมาอังกฤษก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าจ้ะ นั่งเครื่องมา 2 ชั่วโมงกว่า ค่าตั๋วก็ถูกเนาะ ถูกกว่าจากไทยแลนด์มานะ ก็เลยเป็นโอกาสที่ดี <laughs> นี่จ้า ลอนดอนนะคะ Welcome to London ยายพรก็มาครั้งแรกพี่น้อง ก็สิรู้สึกตื่นเต้นจักหน่อย เฮามาฮอดสถานีแล้วจ้า สถานีรถไฟแล้วนะคะ เตรียมตัวแล้วพี่น้อง ลงรถ บรรยากาศเหมือนหัวลำโพงบ้านเราไหม
วันธรรมดาตื่นแต่เช้า เอ้ย ถึงแล้ววิกตอเรีย ถึงแล้วค่ะ LV This is your bag, LV.
กดสตาร์ท
ฮะ เอาอีกแล้ว
ไม่ forget start นะ Where we go? ได้จ้ะ รถเมล์ก็หลายสายเนาะ หลายขบวน คนก็หลายพี่น้อง คนขึ้นคนลง โอ้ย เดี๋ยวมันก็สิกลับไปหม่องที่ยายพรมานั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเราเดินหาห้องน้ำก่อน ขั้นตอนแรกก่อนที่จะออกจากนี้ ไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวต่อในลอนดอนจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศในลอนดอนมาให้เบิ่งจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ